สวัสดีครับ ผมเดวิด วันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาดูทัวร์โรงแรมที่กำลังจะเปิดใหม่ อยู่ใจกลางภูเก็ตป่าตองนะครับ เรียกว่า M Social ภูเก็ตป่าตองนะครับ โรงแรมนี้เนี่ยอยู่ข้างๆจงเซนนมอลนะครับ แล้วก็สถานที่นี้สวยมากเลย วันนี้จะพาทุกคนมาดูห้องที่เพิ่งตกแต่งใหม่ล่าสุดเลยที่ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเลยนะครับ เชิญดูครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็เหมือนผมนะครับ ตื่นเต้นนะครับที่อยากเห็นว่านอกเหนือจากห้องสวยๆเนี่ยมีอะไรอยู่ในห้องบ้างนะครับ และผมอยากจะมาบอกเลยนะครับว่าที่นี่โรงแรม M Social ภูเก็ตป่าตองเป็นโรงแรมแรกที่ integrate หรือว่าที่ติดตั้งระบบเครื่องเสียง AI Voice Speaker นะครับ ก็คือเรียกว่า Aiello AI Voice Assistant คอยดูแลลูกค้าด้วยระบบเสียง สามารถถามได้ทุกคำถามอย่างเช่นสระว่ายน้ำอยู่ที่ไหนฟิตเนสอยู่ที่ไหนนะครับ อย่างเช่น Hello AI รหัส Wi-Fi คืออะไร
คุณสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของโรงแรมได้โดยกรอกข้อมูลในหน้าจอลงชื่อเข้าใช้งาน Wi-Fi ดังนี้ User เลขห้องพักของท่าน Password นามสกุลของท่านหากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีปัญหาในการเชื่อมต่อ Wi-Fi โปรดติดต่อแผนกต้อนรับของโรงแรมค่ะ
ครับ นอกเหนือจากแค่ภาษาไทยนะครับ เราพูดได้ทั้งหมด 4 ภาษานะครับ ไทย จีน อังกฤษ และก็ญี่ปุ่นนะครับ คอยตอบโจทย์ลูกค้าทุกประเทศจากทุกพื้นที่นะครับ แล้วนอกเหนือจากแค่ถามคำถามนะครับ เราก็สามารถโทรนะครับ โทรไปหาหน้า front desk front office ร้านอาหารนะครับ อย่างเช่น Hello AI โทรหาแผนกต้อนรับหน่อย
ได้โทรหาคุณ
ระบบ AI นะครับ ระบบเครื่องเสียง AI ของเรานะครับ ไม่ใช่แค่ถามคำถามได้ ไม่ใช่แค่เป็นโทรศัพท์ได้ เราก็เป็น Bluetooth speaker เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เป็น tour guide ในการช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ร้านอาหาร จะเที่ยวที่ไหนสนุกอะไรอย่างนี้ก็คือสามารถตอบโจทย์ได้หมดเลย360 องศานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับโรงแรมนี้ก็คือเราสามารถใช้เสียงในการ control IoT นะครับ IoT คืออะไรครับ เราสามารถใช้เสียงในการเปิดปิดไฟ เปิดปิดทีวี แล้วก็เปิดปิดแอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ เพียงแค่พูดว่า Hello AI ปิดไฟห้องน้ำ
โอเคปิดไฟให้คุณแล้ว
Hello AI ปิดไฟทางเดิน
โอเคปิดไฟให้คุณแล้ว
หรือว่าถ้าเกิดผมจะนอนนะครับ ผมจะเตรียมนอนแล้วผมก็เพียงแค่พูดว่า Hello AI จะนอนแล้ว เพียงแค่นี้ระบบ AI ของเราก็สามารถเข้าใจความต้องการของลูกค้า
ตั้งค่าโหมดราตรีสวัสดิ์สำหรับคุณแล้ว
หรือไม่ก็ตอนเช้าถ้าเกิดสมมติว่าตื่นแล้วนะครับ ก็เพียงแค่พูดว่า Hello AI สวัสดีตอนเช้า
ตั้งค่าโหมดอรุณสวัสดิ์สำหรับคุณแล้ว
ต่อไปเราก็สามารถใช้เสียงนะครับในการ control ทีวีได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Hello AI เปิดทีวี
โอเคโทรทัศน์เปิดให้คุณแล้ว
นะครับโทรทัศน์ของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนช่องทีวี ปรับเสียงขึ้น ปรับเสียงลงนะครับ สมมติว่า Hello AI เปลี่ยนช่องทีวีเป็นช่อง 7 แล้วก็เขาก็สามารถปรับเสียง
ตั้งค่าโทรทัศน์สำหรับคุณในช่อง
หรือว่าปรับช่องได้ทันทีนะครับ
7 CNN แล้ว
สมมติว่าผมไม่อยากจะดูทีวีแล้ว ผมก็สามารถปิดทีวีนะครับ เพียงแค่พูดว่าฮัลโหล AI ปิดทีวี
โอเคปิดโทรทัศน์ให้คุณแล้ว
ครับผม M Social ภูเก็ตป่าตองนะครับ ก็อยากจะเป็นโรงแรมต้นๆ ที่คอยเป็นโรงแรมที่ sustainability นะครับ แล้วก็ push ด้าน Green Hotel Paperless Initiative นะครับ จะเห็นว่าในโรงแรมจะไม่มีกระดาษใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็สำหรับโรงแรมแขกทุกท่านนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง PDPA นะ เพราะว่าเราผ่านการพิจารณาเรียบร้อยแล้วครับ จะไม่มีการอัดเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็มีปุ่มไมโครโฟนเปิดปิดสำหรับลูกค้าให้เปิดปิดถ้าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ ขอบคุณมากครับ